สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิจ้า แนวทางของวันอังคาร 30 จ้า เดือน 9 กันยา 2568 จ้า สำหรับผลนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ 29 เดือน 9 วันจันทร์จ้า สำหรับแนวทางของเฮาจ้า รอบเช้าเลขเด่นให้ 9 กับ 8 วิ่งรูดจ้า สำหรับผลของรอบเช้าจ้า บน 252 47 สำหรับแนวทางของเฮารอบเช้าถือว่าพลาดไปเนาะ 252 47 สำหรับ 47 ของเฮาอยู่บ่ายเนาะ ตรงๆ เลย ตัวเน้นมาออกเช้าจ้า ให้บ่ายมาออกเช้า สำหรับรอบบ่ายให้เด่น 4 และ 3 ผลของรอบบ่ายจะ 375 ล่าง 24 สำหรับ 24 แนวทางของเฮาเข้าตัวกลับเนาะ อันนี้ถือว่าเข้าเนาะ เน้นผิดตัวจะเน้น 49 กับ 47 เข้ามา 24 เด่น 4 ของเฮามาจ้า โอเค สำหรับแนวทางนิเคอิของวันที่ 29 แนวทางของเฮามารอบบ่ายเนาะ วันที่ 30 จ้า มื้อนี้ตามลุ้นกันต่อจ้า โอ้ วันที่ 30 แล้วตัวนี้ แนวทางรัฐบาลไทยใกล้ออกผลแล้วเนาะ เอา ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางนิเคอิของวันที่ 30 จ้า ฝากด้วยละกันเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยละกันเนาะจ้า พี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะจ้า เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้า สำหรับนิเคอิวันที่ 30 รอบเช้าเลขเด่นให้ 9 กับ 8 9 กับ 8 วิ่งรูดจะใส่วิ่งใส่รูด มักตัวใดชอบตัวใดวิ่งรูดได้จ้า จับคู่ 9 2 9 3 9 4 9 5 9 7 เด่น 8 3 8 4 8 5 8 7 8 80 รอบบ่ายให้เด่น 0 และ 9 0 กับ 9 จากรอบเช้ากับรอบบ่ายมื้อนี้ 9 ชน หุ้นจีนวันที่ 29 ก็มาเนาะ เกินไปโพดเนาะจ้ะ รอบเช้า 98 98 รอบบ่าย 43 43 หุ้นจีนเมื่อวานนี้ โอ้โห 03 จะรอบบ่าย 04 05 07 08 สำหรับเด่น9จ้า 39 29 59 7 คู่สุดท้ายตามด้วย 94 สำหรับโตเน้นจ้า เด่น9รอบบ่ายเน้น 9 4 9 5 เด่น0รอบบ่ายเน้น 07 08 รอบเช้าจะเด่น8เน้น 87 84 เด่น9รอบเช้าจะเน้น 92 95 โอเคเรียบร้อยจะสำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้ค่อยมาปังๆค่อยมาเด้งๆละกันเนาะเอาก่อนสินำไปเป็นแนวทางจะเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะมีโตมักคอยตามจะบ่มีโตมักสามารถปล่อยผ่านได้นะจะที่สำคัญคือถ้ามีโตมักโตชอบอย่าลืมไปกับถูกข้างเนาะจะสำหรับแนวทางที่จอยกะลงให้ตามสูตรตามที่คำนวณได้เนาะบ่สามารถบ่แน่ใจว่าแนวทางสิมาให้ตรงๆหรือสิมาให้โตกลับมันจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบมันจะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า